โดยคุณลลิดาเพริศวิวัฒนารองโฆษกรัฐบาลนะคะก็บอกว่ามาตรการสินค้านำเข้าออนไลน์ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็อากรขาเข้าตั้งแต่บาทแรกค่ะนั่นหมายความว่ามันจะช่วยถึงเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ของไทยกับการที่มีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศราคาถูกทะลักเข้ามาในระบบภาษี ทั้งนี้ราคาสินค้าบางประเภทอาจจะมีการปรับตัวบ้างนะคะอย่างเช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เราซื้อราคานึงอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าทั่วไปค่ะก็ขึ้นอยู่กับอัตราภาษีของแต่ละประเภทปัจจุบันนะคะประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านำเข้าอาจจะก็มีการคำนวณอยู่แล้วแหละมีการคำนวณแล้วก็รวมอยู่ในราคาสินค้าบนแพลตฟอร์มอยู่แล้วผู้บริโภคไม่ต้องกังวลนะคะสามารถซื้อแล้วก็จ่ายเงินรับสินค้าได้อยู่ที่บ้านได้ตามปกติเลยไม่ต้องไปเสียภาษีที่ด่านศุลกากรด้วยตนเองนะคะกรมศุลกากรประสานความร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok Shein แล้วก็ Temu นะคะเพื่อที่จะคัดกรองสินค้าอย่างเข้มงวดโดยสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานมอก.ไม่ได้มาตรฐานอย.รวมไปถึงสินค้าผิดกฎหมายอย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้จะถูกถอดออกจากระบบแล้วก็ไม่อนุญาตให้นำเข้ามาขายได้ค่ะ
ค่ะ